ค่ะน้อมกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างยิ่งค่ะ กับครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ค่ะวันนี้นะคะไหมเพียรผ่องพุทธนะคะ ก็ จะมาส่งกันบ้านนะคะแต่ก็ไม่รู้ว่าครบเจ็ดปีหรือยังนะคะเพราะไหมเป็นนักศึกษาปีหกศูนย์นะคะรหัสหกศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้านะคะไหมเริ่มเรียนปีเออนี้เดือนเมษายนแต่ถ้าเรานับไปถึงอีกปลายปีหนึ่งของจบการศึกษาเนี่ยไหมต้องไปจบปีหน้า ปี หกเจ็ดเมษาแต่เห็นเพื่อนๆไหมอ่ะ <laughs> เขาเขาเรียน หลังไหมอะแต่ก็จบเจ็ดปีกันแล้วไหมก็งงๆอยู่เหมือนกันนะคะว่าได้นับกันยังไงนับเป็นช่วงเริ่มแรกของการศึกษาหรือว่านับไปช่วงจบหนึ่งปีถึงปลายปีแล้วนับเป็นการศึกษาที่หนึ่ง ถ้าถ้านับอย่างนั้นนะไหมก็ต้องจบเหมือนเพื่อนจบเจ็ดปีที่ไหมไม่รู้ไหมนับถูกหรือเปล่า ไหมลงทะเบียนเรียนหกศูนย์นะเดือนเมษา ถ้าเมษาปีนี้ไหมก็ต้องจบชั้นปีที่หกแล้วก็เลื่อนชั้นปีที่เจ็ดถูกไหมคะงั้นไหมก็จะขอ
ถูกค่ะ ถูกค่ะ
ไหมก็จะขอเลื่อน
เลื่อนไปค่ะ
ค่ะเลื่อนชั้นจากจบปีที่หกเป็นชั้นปีที่เจ็ดนะคะเอ่อก็
ค่ะ ค่ะ
ลดละกิเลสอะไรได้บ้าง <laughs> ตามสูตรนะคะก็ ไหมก็ ในเรื่องของความมีฉันทะเนาะของมูลกามูลสูตรที่สิบ มูลสูตรสิบเนี่ยข้อหนึ่งอ่ะความมีฉันทะที่เราจะต้องภาคเพียรในการลดละเลิกกิเลสอะไรได้บ้างนะคะตอนนี้ไหมก็จะปฏิบัติศีลนะคะโดยการยึดหลักปฏิบัติธรรมก็คืออปันนกะปฏิปฏิปทานะคะอปันนกะปฏิปทานะคะก็คือการสำรวมอินทรีย์นะคะในเรื่องของ เฝ้าระวังอายตนะทั้งหกของเรานะคะที่มันมีอยู่ในดินแดนของพี่น้อง ญาติธรรมชาวอโศกนะคะซึ่งเป็นดินแดนใหญ่ที่เป็นครอบครัวใหญ่มันก็มีตัวกิเลสมากมายให้เราได้เห็นนะคะที่เราจะแพ้อยู่บ่อยๆก็คือเรื่องอาหารนะคะที่เราจะต้องเรียนรู้กิเลสเรื่องนี้นะคะบางทีเราก็ ยังมีกิเลสเรื่องเต้าหู้อยู่ก็อาจจะต้องเดินไปแวะเวียนบ้างถ้าวันไหนไม่ได้กินแล้วเนี่ยมันจะรู้สึก ขาดขาดหายไปแล้วก็คิดว่ามันก็เป็น โปรตีนในเรื่องของถั่วเพราะถั่วที่เรากินมันก็มันก็ไม่ได้มีถั่วถั่วเหลืองแล้วก็ยังติดในรสของรูปที่เรายังมีสัญญาเก่าอยู่ในเรื่องของถั่วเหลือง ว่าถ้าเรากินถั่วเหลืองแล้วมันจะช่วยทำให้เราถูกกับถั่วเหลือง <laughs> แล้วก็เลยคิดว่าถ้าเราได้กินได้เสพตัวนี้มันก็ทำให้ของเราดีขึ้นนะคะแล้วเราก็ภาคในเรื่องของการลดเรื่องอาหารเนี่ยค่ะเราก็มาดูในเรื่องของ การที่เรามีโภชเนมตัญญุตานะคะในเรื่องของพิจารณานะคะการกินอย่างไรนะคะให้มันมีประโยชน์สำหรับร่างกายนะคะเราก็ดูว่าเวลาเรา ไม่ได้กินถั่วเหลืองแล้วนะมันมีอย่างอื่นให้เราได้กินไหมมันก็ยังมีถั่วลิสงมันมีถั่วเขียวมันมีอาหารอื่นๆมันก็สามารถที่จะกินได้นะคะก็ไม่จำเป็นต้องไปกินถั่วเหลืองเพราะความ อยากของเรามันก็ลดน้อยลงลดน้อยลงนะคะในเรื่องของชาคิยานิโยคะเนี่ยในการกินถั่วของเราเนี่ย เราบางทีเราจะรู้สึกว่าถ้าวันไหนเราไม่ได้กินถั่วเราจะรู้สึก มันเป็นสัญญาของกิเลสมาหลอกว่าเราจะไม่มีแรง มันก็เลยทำให้เราแบบไม่ค่อยไปภาคเพียรในการทำกสิกรรมเท่าไหร่มันจะรู้สึกว่าเออเรายังไม่ได้กินถั่วนะฉันต้องกินถั่วก่อนหรือว่าฉันต้องไปลงกสิกรรมแต่บางทีมันก็เป็นตัวหลอกของเรานะแต่พอเรามีสติรู้เท่าทันว่า มันถั่วมันไม่ได้ให้พลังงานที่แท้จริงหรอกพลังงานที่แท้จริงมันเกิดจากเกิดจากใจของเรามากกว่าที่เราจะ ควบคุมเอาใจของเรามาเป็นประธานการตั้งฐานงานกิจกรรมใดๆเราไปลงกสิกรรมเราตากแดดเราทำงานร่วมร่วมกับเพื่อนเราทำกุศลแล้วเนี่ยจิตของเราที่มันมีฉันทะความยินดีที่เราจะทำในสิ่งนึงเราไม่ต้องตัดกังเราตัดกังวลเรื่องการกินต่างๆไปเราไม่ต้องคำนึงว่าร่างกายเราจะเกิดผลอย่างไรเพราะเรารู้แล้วว่าร่างกายเราไม่ได้เจ็บป่วยอะไรนี่นะเราเพียงแต่ว่ามันเรากลัวหวั่นไหวว่าถ้าเรากินเราไปทำก่อนจะไม่มันมันจะไม่มีแรงถ้ายังไม่ได้กินถั่วแต่มันตรงกันข้ามนะคะทุกครั้งที่เราไปทำกสิกรรมแล้วกลับมาเนี่ยมันกลับมีพลัง มันกลับมีแรงมีพลังแล้วก็อุ้ยพอทำเสร็จแล้วก็บอกอ้าว และที่เราทำไปเนี่ยความเหนื่อยความล้าของเรามันหายมันหายไปหมดเกลี้ยงอ้าวเมื่อกี้เราไปทำอะไรมามันเหมือนกับเรายังไม่ได้ทำอะไรอันนี้นะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่เราได้ภาคเพียรมาในการที่เราจะมีฉันทะในการทำการงานต่างๆในชุมชนพี่น้องชาวโสค่ะอันนี้ก็ในเรื่องของโภชเนมตัญญุตาชายพิยานิโยคะนะคะแล้วก็ในเรื่องของกลมอินทรีย์เนี่ย
ค่ะ
ความกิเลสของตัวที่เรากินให้โปรตีนเนี่ยความเรื่องของการกินถั่วถั่วเหลืองเนี่ยมันก็จะไม่มีมันก็ไม่ได้มาเยือนนะคะถึงมันจะให้เห็นเราบ้างเราก็ไม่จำเป็นว่าต้องไปกระโจนใส่หรือตักมันทันทีนะคะเราก็แค่เห็นแล้วก็รู้สึกเฉยๆเพราะเรารู้สึกว่าเพียงแค่เราไปกินข้าวกินข้าวเปล่าๆหรือออกไปทำงานเนี่ยมันก็มีแรงมากมากพอทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีแรงมีกำลังแข็งแรงเป็นปกติธรรมดานี้ได้แล้วนะคะนี่ก็ถือว่าเราก็ประสบความสำเร็จนะคะในการที่เราได้ภาคเพียรตั้งใจ
ค่ะ
ลดละเลิกในสิ่งที่เรายังติดอยู่มันก็คิดว่าจางหายไปค่ะ
ค่ะ
ก็ถ้ามัน
ค่ะ
ใจที่เราจะทำอีกก็คือในเรื่องของการที่เราจะต้อง มีฉันทะตัวยินดีในการภาคเพียรตัวอื่นๆให้เพิ่มมากขึ้นเกี่ยวกับเกี่ยวกับการงานของหมู่กลุ่มค่ะก็จะพยายามภาคเพียรมากยิ่งขึ้นค่ะก็ขอส่งกันบ้านนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นการเลื่อนชั้นของ
ค่ะ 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 ค่ะ
นักศึกษาที่หกคือชั้นปีที่เจ็ดด้วยค่ะค่ะขอบคุณครูทุกท่านค่ะ
ค่ะ ค่ะสาธุค่ะอนุโมทนาค่ะ ค่ะในวันนี้เรามีพี่น้องเหลือยังไม่ได้ส่งการบ้านอยู่สามท่านแต่แต่คิดว่าจะให้ส่งหนึ่งท่านนะคะท่านอ่า เรายังไม่ไม่ได้เจอกัน ท่านเป็นท่านใหม่นะคะ ส่วนอีกสองท่าน อ่าอาจจะได้ ขอไว้เท่านี้ก่อนแล้วค่อยวันต่อไปนะคะ แต่มีพี่น้องเราที่อ่า อยู่ค่ะ อาจจะเข้าใจเป็นรายการสายด่วน แล้วก็ท่านมามาถามคำถามนะคะ เดี๋ยวในตอนท้ายเราก็ ช่วยตอบคำถามท่านไปด้วยได้บำเพ็ญกันนะคะ ค่ะอาอนงกับอาน้อมเย็นศิลป์ไว้ส่งพรุ่งนี้สะดวกไหมคะ แต่วันนี้ให้อสุนันท์ได้ส่งก่อน อสุนันท์ท่านบอกวงเล็บพิจิตรด้วยนะคะ โอเคใช่ไหมคะ อานงเดี๋ยวค่อยส่งนะคะ วันวันถัดไปค่ะ ค่ะเชิญ